นี่มึงไปเป็นโรสไปกูเป็นแจ็คเอง
แต่เราต้องถอยตูดเข้าตรงนั้นนะ
Okay.
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ่ะ
กลางมือเลย
มึงเป็นโรสไม่ใช่หรอมึงไปอยู่ข้างหน้าเอามึงเป็นแจ็คเหรอได้กูเป็นโรสเสมออ่ะ
เฮ้ยกูเป็นแจ็คกูเป็นแจ็ค เป็นโรส
อ่ะกลางมือ
เอาจับมือซ้ายก่อนจับมือซ้ายกัน
มึงจับฝั่งนี้กู จับฝั่งนี้ก่อน
จับตูดมึงไปแล้ว
ไม่มึงจับฝั่งนี้อ่าแล้วอีกข้างหนึ่งมึงมาจับฝั่งนี้กู
อือจึ๊ก
มันจะจับกลางไม่ได้ดิเตยเนี่ยจับหลังมือกูหลังมือไม่ใช่อันนั้นนี่นี่เออนั่นแหละปะ
ได้ยัง
มึงเหมือนจะจับกูเป็นตัวประกันเลยมันไม่เหมือนแจ็คโรสเลย
ก็ไม่ต้องมีเพลงเว้ยมึงเปิดเพลงนี้มึงเปิดซาวด์
ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์มึงทำเองให้หน่อยดิ
เชี่ย
มันร้องไงอะ
มันมันทำยังไงวะแจ็คกับโรสอะ
เป็นไง ตือ
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อวะ
ใช่เหรอ
เออใช่
มันร้องไงนะ
อย่านะแค่ชีวิตอะ เออ อ่ะ เออ ไม่เออ เออ มึงมันโรแมนติกจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเรือขนสินค้ามึงว่าโรแมนติกปะล่ะ โรแมนติกปะล่ะ
แต่มึงทำเพลงโรแมนติกนะ เผื่อเขาทำอันนั้นกันไม่ได้ แต่มีโตะยังไงก็ทำได้ใช่ไหม เฮ้ยกูเชนไปได้แล้วนะกูเพิ่งพูดว่าเผื่อเขาทำกันไม่ได้
อ้าวหล่น กำ
เราไปทำงานแล้วเพื่อนเราไปกระสากระสาเรือคืออะไรวะ
ทำน้องเค้กหล่น
กระสาเรือกระสือเรือหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาเรียกว่ากระสีเรือ
กะลาสีเรือ
ราศี
เออ
กระสาเรือ
แล้วแก้เป็นกระสีอ่ะทุเรศมาก
กระสีกระสา
แก้กระสาเรือ
เอาโตใช้โซ่ไปเว้ย
เชี่ย
แก้เป็นกระสีเรือโอ้น่าเกลียด
หล่น
ไม่รู้กระสีกระสาป่ะ ไปมาเร็วกระสีเรือมา
กระสือเรือ
เพื่อนรัก
เขาเรียกว่ากระสาลีเอ้ย
ไม่ใช่กระสาลีกะลาสีเรือ
อะไรนะ กะลาสี
ไอ้เหี้ยกระสาลีข้าวเหรอ
ข้าวเออ
เฮ้ยมือกูหมดแรง
เฮ้ย
มึงมันแย่ที่สุดในโลก
อย่า พูด อย่าบูลลี่ พูดผิดเฉย
มาเร็วๆ
Okay.
แจ็คมา
ๆอ้าวร่วงอีกแล้วโอ้ ไม่ไปแล้วไปกันเลย
มาเถอะหน้าไม่เป็นไรหรอกหรือต้องให้โรถไปรับ
เออไปรับดิ คอนเทนต์หน่อย
อุ๊ย
แล้ว
รถมารับแจ็คว่า
แจ็คมีคนแอบจับมือเรา
อุ๊ยใคร
เนี่ยมีคนแอบจับมือเราอะแจ็
ใครผม อุ๊ย
คแจ็
ผมจะต่อยหน้าผมไปผมวิ่งผมหึง
ค แจ็ค แจ็ค
ผมหวง
แจ็คเขาเขามาแอบจับกุมมือเราอะเขามากุมมือเรา
รถ รถมาช่วยแจ็คก่อน
เด้อโตโตช่วยละ
เค โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โรสไปแต่งงานมา <unintelligible>
มาเร็ว เฮ้ยแจ็คมันลอยน้ำไปแล้วแจ็ค
เออ เดี๋ยวเอาหินลงมาก่อนโรส โรสอย่าโวยวายได้ไหม
ได้ได้ได้แจ็คเราไอไอไอทัชอยู่นะ
เออ หยุด อือ อืม แจ็คจะทำให้โรสผิดหวังแล้ว
Okay.
แจ็คเชื่อใจโรสไหม <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดสลับหมด
อืมเชื่อใจ <chuckles>
อยากเป็นโรสเหรอ อยากเป็นโรสก็ไม่
เมื่อแจ็คอยากเป็นโรส <chuckles> เมื่อแจ็คไม่ใช่พระเอกอีกต่อไป อือ
มีคนอยู่เยอะแยะ
ขอร้อง คนยังขึ้นไปไม่ได้ ใครจะไปดึงน้องได้
อุ้ยมึงดูซานต้าคนนี้หมอยเขียว
ฮะ
น้องโดดได้ มันโดดขึ้นมาได้เลย
ใช่ ใช่หมอยปะหรืออ๋อไม่ใช่เขาปิดไว้ขอโทษค่ะ
ขอร้อง
เขาปิดไว้เฉยๆไม่ใช่หมอยเขาอุ้ยเธอ แจ็ค แจ็คเรามาจับใบไม้ของซานต้าแจ็ค
อืม
แจ็ค
ไหนวะ
แจ็คมาเร็วมา
อีโรสมันไปไหนแล้ววะ อุ๊ย อะไรของเขาอะ
แจ็ค
อุ๊ย อุ๊ย
แจ็คแจ็คอย่ามองอย่างนั้นดิ
อุ๊ย
แจ็ค
ยัง เราเลิกกัน
แจ็ค
เราเลิกกัน ให้ความสัมพันธ์ของเรามันจบแค่ตรงนี้เถอะ เศร้าอะ
ขอโทษแจ็คเราขอโทษแจ็คว่าเราขอโทษ
เศร้าอะ เราเศร้าอะ
อย่าทำอย่างนั้นแจ็คอย่าร้องไห้แจ็ค
เราเศร้า
แจ็คลงมาแจ็ค น้ำตาจะไหลแล้ว
โรสเศร้า
แจ็คลงมาเถอะแจ็คแจ็คลงมาเราขอโทษมือเราไปโดนเธอก็รู้ว่าตัวเรามันอ่อนน่ะเดินเดินไป
แจ็ค โรสอย่ามา เธออย่ามาจับ
เนี่ยเดินเดินไปแล้วก็ฉึบ
เธออย่ามาจับเรา
ฉึบ
น่ะ มึงเอาอีกแล้ว มึงจะบอกมึงไม่ได้คิดอะไรกับเขาไม่ได้หรอก มึงจับเขาจังเลยอะ
แต่เขาน่ารักนะเขาอุตส่าห์รอเราด้วยเขาไม่ save อ่ะ
บิดหัวนมแม่งเลยแย่งเมียกู
มึงอะ
อืม จะบิดหัวนมมึง
มึงจับมึงจับไอ้นี่เขาดิเนี่ยดูดิ
อืม มึงก็ชวนกูมาทำไม กูยังอยากเป็นโรสอยู่
แจ็คจับดิแจ็คแจ็คเร็ว
นี่อยากเป็นโรสอยู่นะ
จับ แจ็คจับ
<chuckles> เดี๋ยวนะ <chuckles>
จังไรคนมากจริง
แจ็ค แจ็คมาเราเท่าเทียมกันแล้วนะเราเสมอกันแล้วนะแจ็คไม่งอนแล้วนะ มาเร็วซานต้าคุง จับ มึง อย่าแตะอ่างอ่ะ
เงียบ
ไม่ได้เลย
ทำนิสัย
move on ไม่ได้เลยเขาจะรู้ไหมว่ากู กูทำอย่างนี้กับเขาอ่ะขอจับหัวนมหน่อย หน่อย
จังไรคนมาก
จับหัวนม มึงอ่ะ เขาเปลืองตัวมึง จับหัวนม กูทัดหัวนมเขาไม่ได้ว่ะ เขาจะรู้ไหมว่าคนเล่นกำลังทำอะไรเขาอยู่อ่ะ แจ็คเราจับหัวนมเขาได้แล้วแจ็ค
Wow.
ไม่ไหวอ่ะ เหมือนเขี้ยวอ่ะเหมือนเขี้ยวอ่ะ
With.